เรามาอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งคนเขาบอกว่าเป็นแถวพระราชวัง พระราชวังเดิมทีก็เป็นที่ประทับของกษัตริย์ ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปตามกฎแห่งอนิจจัง ประเทศเนปาลเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะจะเป็นอย่างไรก็สุดแท้แต่นั่นคือสิ่งที่เป็นสมมุติบัญญัติภายนอก ซึ่งเป็นไปตามคำตรัสของพระพุทธเจ้าที่ว่ายังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมังสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวงล้วนมีการดับไปเป็นธรรมดา บริเวณนี้เป็นชุมชนคนค่อนข้างหนาแน่น คนเดินเท้าค่อนข้างเยอะ สังเกตดูว่าอย่างมากก็มีเพียงแค่มอเตอร์ไซค์ รถยนต์เนี่ยนะไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่นักนมัสเต นั่นเห็นไหมดูท่าทีสินมัสเตเนปาล คนเนปาลเนี่ยเราพูดกันไม่รู้เรื่อง ทักทายกันพอแค่รู้ความนั่นเห็นไหม thank you ขอบคุณ นะความเป็นมิตรความเป็นญาติเนี่ย ยิ้มแย้มแจ่มใส หาใดเหมือนเป็นเพื่อนเป็นญาติพุทธศาสนา ยิ้มแย้มแจ่มใส หาใดเหมือน เป็นเพื่อนเป็นญาติพุทธศาสนารมณีเจดีย์สถานตระการตา เนปาลผ่านมาประทับใจ Good luck goodbye โอ้กุมาลากุมารี นะเอ่อ boy or girl
Namaste.
นมัสเตนั่นเห็นไหมนะนมัสเตเนปาล
Namaste, Nepal.
โอ้ boy boy
Babu.
บาบู
Baba, yes, boy, boy, yes.
Babu.
boy โอ้ good boy
Good boy.
you are good boy bye bye
Bye bye.
Bye, bye. Yeah?
<laughs> bye bye good boy เอ่อ father
Well,
Father, mother.
father, yes.
mother
Yes.
Mother,
อ๋อ
son.
one children
One.
One children,
อ๋อ how many years old
Only eighteen months.
eighteen months.
ฮะ
eighteen months.
eighteen months.
eighty ฮะ
eighteen.
eighteen months.
eighteen months
Oh, yeah.
one years
Yes.
Uh, six,
and six
And uh,
eighteen, mo- eighteen months.
six months one year
Eight months.
eight months.
Eight months.
อ๋อฮะ eight
One year and eight months.
อ๋อโอเค good boy นมัสเตเนปาล
Say namaste.
bye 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 นะ เด็ก
Are you from China?
Thailand
Thailand.
Thailand.
Oh.
Oh,
uh, you know Thailand
yeah.
Yeah, I know. Thai.
uh, when you go to Thailand please uh, tell to my temple
Okay.
Okay, okay.
Santi Asok Temple
Okay.
Sancti Esso Temple.
Thank you.
Yeah.
Santi Asok Temple in Bangkok
Bangkok.
Bangkok.
Bangkok
Oh,
when you go to temple please tell to Santi Asok Temple
Santi Esso Temple.
Santi Esoteric.
I stay I stay at Santi Asok Temple สันติ
Okay.
Santi.
อโศกา สันติอโศกา
Santi Esoterica.
โอเค bye bye my friend นี่ก็คือ เขาอยากรู้จักเราอะนะเพราะฉะนั้นขณะที่เราเดินอยู่เนี่ยเขาจะอุ้มลูกมา ส่งใบหน้าซึ่งเต็มไปด้วยคำถาม ต้องการจะทักทายนะพอเราเปิด ประตูการทักทายไปสู่เขาเหล่านั้นเขาก็จะรู้สึกยินดีปรีดาเป็นอย่างมาก นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการจะบอกกล่าวกับทุกคนทุกท่านให้ได้รับรู้ว่า ชีวิต แห่งการอยู่กับดินนะนะอยู่กับเดินนะ สังเกตว่าบรรดาพี่น้องของเราเนี่ย พี่น้องชาวเนปาลเนี่ยอยู่กับการเดินเนี่ยค่อนข้างเยอะ ไม่ค่อยอยู่กับการนั่งรถราอะไรต่ออะไรมากมายนักเพราะฉะนั้นการจราจรในเขตกรุงกาฐมาณฑุเนี่ยจึงไม่ดูพลุกพล่านเท่าที่ควรนมัสเตมามิ มามิ อ่า นมัสเตเนปาล ก็จะไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเมื่อคนอยู่กับดินเมื่อคนอยู่กับเดินนะนะ คนจึงมีเวลาที่จะยิ้มให้แก่กันและกัน คนจึงมีเวลาที่จะแสดงความเป็นมิตรเป็นญาติให้แก่กันและกัน เมื่อคนอยู่กับนะนมัสเตนมัสเต good boy นะ good girl good girl bye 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 เนี่ยเนี่ยคือความเป็นมิตรนี่คือความเป็นญาติ อยากจะฝากบอกกับท่านทั้งหลายให้ได้รับรู้ความจริงตามความเป็นจริงว่าถ้าเราได้มีโอกาส ทำให้ถนนเนี่ยเป็นถนนคนเดินให้มาก แล้วก็ใช้รถยนต์ให้น้อยโดยเฉพาะรถยนต์สี่ล้อซึ่งกินพื้นที่เยอะเนี่ยพยายามทำให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ให้คนเดิน แล้วก็ใช้จักรยาน มอเตอร์ไซค์เนี่ยจริงๆมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ควรจะให้น้อยลง วิถีชีวิตของคนจะมีความสุขเพิ่มมากขึ้น นี่อุตส่าห์เดินนะนมัสเตเนปาล อุตส่าห์เดินมาส่งเราอะแล้วก็จับมือแสดงความเป็นมิตรกับเราอะนะทั้งๆที่จริงๆก็ไม่ได้รู้จักมักจีกันแต่ประการใดอะ นี่คือสิ่งที่เป็นความสวยสดงดงามนี่จับมือเราเองนะเนี่ยนมัสเตเนปาลนะนะ จับมือเราอะใช้สองมือของท่านเนี่ยจับมือของเราอะด้วยความแสดงความเป็นมิตรเป็นญาติเป็นเพื่อนอย่างดียิ่งเพราะฉะนั้น I'm glad to meet you Nepal I'm glad to meet you Nepal I'm very happy to stay in Nepal I'm I come I come from Thailand I like Nepali I like Nepali
You are Nepali?
uh, Thailand Nepali is a friend เอ่อโอสาธุนั่นเห็นไหมเพราะนั้น bye bye good luck goodbye เพราะนั้นก็ขอบันทึกไว้ตรงนี้ เพื่อเราท่านทั้งหลายจะได้จดจำความประทับใจในความดีงามส่วนนี้กันไว้ บอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนคนไทยและ ทุกๆที่ทุกๆถิ่นให้ได้รับรู้ว่า เราสื่อภาษาไทยกันไม่รู้เรื่อง คือหมายความว่าเราพูดภาษาไทย แต่ในที่สุดเราก็ใช้ภาษาใจ สื่อความรู้สึกดีๆต่อกันและกัน ขอบันทึก กลางกรุงกลางเมืองเนปาลไว้ในโอกาสนี้ด้วย ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที ประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจริญธรรม